เพราะว่า
หิมะตกอ่ะ
กุมภานี่มันหนาวสุดอะกุมภาประมาณแบบเด็กตัวเดียวแล้ว
หนาว
เตรียมเสื้อผ้า
หนาวไปก็ไม่ไหว
โอ้โหจำสภาพไปเยอะตุนใส่ศีรษะ
หนาวแบบปวดหูปวดหัว
ปวดหัว
มันหนาวมาก
หนาวแบบหนาวเยือกนะ
ไป
ถ้าเที่ยว
เพราะว่าที่นั่นมันจะหนาว
ดีก็คือพฤศจิกา
จิกา
ใบไม้เปลี่ยนสีมันจะเห็นแดงไปหมด
ไป
เขาด้วยทั้งเขาเนี่ยแดงหมดเลย กับอีกช่วงก็ ซากุระบานเดือนเมษา แล้วก็หนาวก็กลางหนาวแล้วแต่หนาวไม่มาก ไม่มากเท่ามกรากุมภา หนาวมากว่าไม่ไหว
ไม่ไหว สนามจะจัดนี่
เออนี่อะไรจะถ่ายตรงนี้ด้วยนี่
มันไม่สะดวกต่อการเดินทางเนาะ
นี่วัดถ้าเขาเป็นวัดเหรอ
ผมเคยไปรัสเซียนี่อุณหภูมิลบ
วัด
มัน -10ขึ้นไปก็ไม่ -10
วัดจีน เอาแล้ว
มันไม่ไหวอ่ะทรมาน
ไปแล้วไม่ไหว ถ้า -0 นี่ยังโอเคอยู่ -1 -0นี่ยังโอเคอยู่
แล้วก็เตรียมตัวก่อนเช้าไปเนี่ยแต่ก็ประมาณมี
มันต้องเตรียมสัมภาระเยอะด้วยผ้าเสื้อนี่โอ้
อืม
อ๋อวัดแบบ
กระเป๋านี่ มีแต่เสื้อกันหนาว
อันนี้ก็ดีนะ คุณหมิง ลี่เจียง
เออเออเออหนูว่าที่จีนก็น่าสนใจเหมือนกัน
เออเออ
ดี
ที่จีนนี่ถ้าคุนหมิงนี่เท่าไหร่อะคะไปทัวร์
สวย 20,000 กว่าบาท
อ๋อ 20,000นี่กี่วัน
4 คืน
สี่
โอ้
สี่
4 คืน
5 วัน
อ่า
4 คืน 5 วัน
สีจะนานไปหน่อย
25,000 20,000
เป็น
จีนนี่
อาทิตย์หนึ่งพอดีมา
ผมว่าจีนเที่ยวนี้ก็ดีนะ
นั่งนั่งเครื่องกี่ชั่วโมงอะคะ
นั่นเครื่อง2 ชั่วโมงหมดเนี่ย
อ๋อ เออ
ไอ้คุนหมิงอ่ะ อันนั้นก็ดีนะผมว่าเขาสวยเขาลูกเนี่ยเขาลี่เจียงอ่ะสวย
เห็นบอกสวย
20,000เท่าไหร่
ประมาณ
24,000 25,000
จางเหวยเจียงนี่มันอยู่ตรง
จังก็ ประมาณหมื่นกว่าบาทจังหวัดเจียงแต่มันโดนบังคับติปบังคับซื้อของอะไรเยอะหน่อย
อ๋อ
แต่คุนหมิงไม่ให้บังคับติปไอ้บังคับซื้อของอะนะ ก็ ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวเส้นนั้นอ่ะไปเที่ยวทางเนี้ยดี
อ๋อ
คุนหมิงลี่เจียงต้าลี่
เดี๋ยวต้องไป
พาแล้วพอแล้ว
ประมาณช่วงไหนอะคะถ้าไป
ก็เนี่ยหน้าหนาวอ่ะ
อ๋อประมาณนั้น
เดี๋ยวหนาวมากหนาวมากก็เดี๋ยวก็หนาวอีก
ไม่สะดวกเวลาออกจากใหม่ไปก็ลำบาก
อยากไม่อยากออกไปไหน
ตุลาพฤศจิกา ธันวาแต่อย่างว่าเราว่างตอนมันมีวันหยุดนะ มกราน่ะไม่ควรไป ก่อนตรุษจีนนะหนาว มันมีภูเขาหิมะมังกรหยกอะสวยหิมะคลุมนั่งกระเช้าไปเนี่ยฮะสวย
เห็นเลย
ลงไปเหยียบหิมะ
ในไอจีนะ
แป๊บหนึ่ง ข้างล่างก็อุ่นหน่อย
เก็บได้แล้ว
สวยสวยสวย
เหลือตังค์ไว้ไม่เห็นเลยจะได้เก็บไปเลย ไปปีหน้า ปีนี้หมดไปแล้วกัน
อืมใจหนักแล้ว
เดี๋ยวนะ
อืมเราไปญี่ปุ่นก่อน
ได้ก่อน
จะไปหุ่นแล้วไม่ใช่ไหม
จะไปรัสเซียหรือยัง
เอ๋ไปไหนเกาหลี
ไปคราวที่แล้วจะไปคราวที่แล้วไงที่ไปที่ข้างนอกไงญี่ปุ่นนะแต่ว่าไปไม่ได้ไง
ไปเกาหลี
เราสาวไม่ไป
แล้วนี่ไปเห็นโฆษณาเขายังไงอ่ะเป็นอยู่ในวงไลน์เขาเหรอ
อ๋อไม่ค่ะตอนแรกหาคือพ่ออยากมาที่นี่อยู่แล้วแล้วก็ไป search ในพันทิปอะไรเงี้ยมันมีสามที่ที่เขาแนะนำก็จะมีที่อะไรนะโฮโดมฮอลิเดย์แล้วก็มีอีกสองที่แล้วเขา
โดม
อันนั้นเขาจะไปไหนใกล้ๆนะ
รีวิวว่า ที่ดีที่สุดอะเป็นของที่นี่บอกว่าเหมือนแบบทัวร์เขาโอเคอะไรเงี้ยก็เลยเลือก
จะไปมาลากาด้วยจะไป มีรายการที่เขียนมาว่า
ใช่มันจะมีหลายอย่างมากเลยมันจะมีอะไรอีกอันหนึ่งอะที่เป็นคาเมลอนอะไรสักอย่างเราไม่ได้อยากไป
อ่าก็มีหลายเส้น
อันนั้นมีเคเมรอนก็มีเกนติ้งสองที่
ทำมาร้อนก็เย็นอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อ่า
อืม
มันเย็นสองเย็นก็เบื่อนะเอาร้อนบ้างสักคืนเย็นสักคืน
คราวก่อนที่ผมมาเนี่ยผมมาไม่ได้เอาแม่บ้านมาไงคือมาทีนั้นมาคราวก่อนมาปุ๊บมาจากนี่แล้วก็ไปสิงคโปร์เลยคือไปสองที่นะคือรถบัสอะ ไปสิงคโปร์ขึ้นเครื่องจาก
สิงคโปร์
กลับเมืองไทยอีกทีเอามาลงที่มาเลนี่นะ แต่ก็เลยอยากจะ
นานแล้วมานานหรือยังไงฮะ
ประมาณ5 ปีครับ เมื่อก่อน ไอ้คาสิโนนี่มันจะต้องเอาพาสปอร์ตไปทำเป็นบัตรไอ้นั่นนะบัตรสล็อตอะไรนะอย่างนั้นถ้าจะเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้แต่รุ่นนี้มานี่ไม่ต้องเลยเข้าไปเลย
อืม
เพียงแต่ไม่แหกกระเป๋าเข้าไป
ตอนหลังก็เดี๋ยวช่วย add โดมฮอลิเดย์อ่ะ add ตายอ่ะ
ไหนนะคะ
add ไว้
ไลน์แอดจะมอง
ไลน์ add เขาอะตัว A หางยาวอะแล้วก็ชื่อ DOMEHOLIDAY
อ่าขอจะแอด แต่ว่าไม่ค่อยมีข่าวที่เห็นพี่เขาบอกว่าอันนี้ไหมคะแต่ว่าเวลาเข้าไปดูว่ามันมีอัปเดตอะไร
อันนี้มันโดมมันก็ได้เหมือนกันแต่อันนี้มันไม่ใช่
อะไรคะ
ส่วนตัวคือต้องเป็นไลน์
ไลน์ add
อ๋
แอด
ไลน์ส่วนตัว
ไลน์แอดต้องมี at นำ
อ
ต้องมี at นำหน้า
หน้า at sign นำ หน้า
at sign นำหน้า
เพราะว่าอย่างเขาบอกว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเขาจะ
ก็เขาแค่ส่วนตัว
ไอ้นี้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่า
แต่ไลน์แอดมันจะเป็นรวม
เป็นไลน์ add ดีกว่า
มันก็จะมีแบบเสนอทัวร์นู่นนี่นั่นอะไร
อาจ จะ เยอะกว่า
แอดอะไร
add แล้วก็ชื่อบริษัทอะโดมฮอลิเดย์
โด โด ฮอลิเดย์
search
ไม่มีอะใช่อันนี้ถูกไหม
search ก่อน search ก่อน
DOMEHOL ไอ้นี่ยังไงนะ
search ก่อนเดี๋ยวไป search
search แล้วกันเจอ
มันเจอก็ add ไปเดี๋ยวเขาก็จะ
อ๋ออันนี้
มีนั่นเป็นของไอ้ทราเวลทัวร์
เดี๋ยวนี้มันก็ใช้ไลน์กัน
ไทยทราเวล
add กันหมดละ
ไทยทราเวลก็แพง เคยไปอยู่ เรียนถึงแล้วเหรอ
ยะอะ
ฮะ ถึงแล้วเหรอ
อ้าวยังยังยัง
ยังไม่ใช่เหรอ อ่ะถึงแล้วมั้งถึงแล้วถึงแล้ว
อ้าว อ้าวถึงแล้ว
ทำไมถึงเร็วมากทำไมถึงเร็วกว่า
เพราะว่าคุ้มไงแล้วมันก็ไม่เสียว
ถึงเหมือนเดิม ถึงเหมือนกันแล้วเรานั่งคุยกัน
ทำไมถึงเร็วกว่า
ถึงเท่ากันละสายเดียวกันเส้นเดียวกัน
โอเค เดี๋ยวรอก่อน
ได้ทำมาแล้ว
โทรศัพท์ตก เอาถ่ายเลยอยากจะถ่ายถ่ายเลยเนี่ยไม่ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอมาเยอะละ นี่นี่มองทางโน้นนะนี่นี่นี่
เดินไปเลย
เดี๋ยวเดินช้าเดินกันเดินแล้วลบเหรอ
เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
เข้าเข้าปะ
อ่ะ
เสียปวดแดงน่ะเข้าเลย ปวดเห็นไหม
มาเลเซียนเอฟ
ไหนล่ะ
ตรง ตรงนั้น
มาตรงนี้แล้วล่ะ รูปเราอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
มาเลเซียนี่มาเลเซียนี่ View your photo.
ดีไหม
ไม่ดี ไม่มีความสามัคคี
ไม่มีเหรอ ไม่สวยนะ ไม่เพราะว่าผมจงใจยังไม่ให้มันสวย เดี๋ยวเรา ต้องการจะหลบหน้าไว้ให้มันภาพมันสวยไง
นี่กับของเยอะ เอาสัก10 โลแม่ ถ้า10 โลได้ใส่เสื้อผ้ากำลังงาม
จะลงไปข้างล่างนะครับ เหมือนเดิมเดี๋ยวรถบัสก็จอดอยู่ข้างล่าง นะ มาแล้ว
ไม่เอาห้ามแล้ว
ห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก่อน
อันนี้ไม่เอาหรือไม่เอาแล้วก็
ห้องน้ำได้นะครับห้องน้ำก่อนเลยครับ ห้องน้ำก่อนเลยห้องน้ำก่อน ห้องน้ำ
เคลียร์ถังก่อนเคลียร์ถังก่อน